นี่จะทุกคนอืดแล้วนี่ อืดเลย มันไม่แห้งดีเท่าไหร่ มันหยองเลย ข้าวเหนียวมูน สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนพบกับป้าเพนช่องเพน Pen Story จ้า นี่วันวันนี้ป้าเพนจะพามาทำขนม ของหวานทำข้าวเหนียวมะม่วง กระแสซาแล้วแต่คนยังไม่ซาคนยังไม่ได้กินจ้าทุกคน ไปชมกันเลยเนาะพี่น้องทุกคนจะเป็นตะกินไหมเนาะข้าวเหนียวมะม่วงป้าเพน เดี๋ยวดูมะม่วงนะ บ่มไว้ตั้งเอ่อ สองอาทิตย์แล้วเพิ่งจะสุก นี่จะทุกคนมะม่วงป้าเพนนี่เหลืองอ๋อยเลย บ่มไว้ตั้งสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ลูกเหลือง แข็งด้วย เลือกลูกที่สวยมาบ่มไง อยากกิน ข้าวเหนียวมะม่วงเห็นเขาเป็นกระแส เอ้ยดูคนนู้นคนนี้แล้วอยาก ลูกนี้ลูกใหญ่ บ่มตั้งสองอาทิตย์ตรงนี้ยังไม่เหลืองดีสองลูกนี้เรื่องเหลือง น่ากินเนาะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนป้าเพนปอก จะฉ่ำหรือเปล่า นี่จะทุกคนกำลังนึ่งข้าวเหนียว นี่น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ลงแล้วนะผ้ากระบางเลย นึ่งสัก นี่จะทุกคนกำลังนึ่งข้าวเหนียวเอาหม้อนี้นึ่ง ยังไม่สุก สักยี่สิบนาทีค่อยเอาลง ข้าวเหนียวแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทุกคน กำลังปอกมะม่วงจ้ะทุกคน มันก็ลื่นปอกยาก นี่จะทุกคน ปอกเสร็จแล้วก็จะปอกยากยากมันลื่น นี่ นี่เครื่องประเพณก็จะมีไอ้นี่ แล้วก็น้ำตาล มะพร้าวน้ำตาลแล้วก็เกลือนี่ ก็จะทำข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวมูนก่อนเนาะทุกคน น้ำตาลทรายขาวสองร้อยกรัมทุกคน ใส่ไปเลย เกลือสองช้อนเล็กๆ ไม่ต้องหมดนะหมดไปเลย เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย ไม่ใช้ได้นะ เอามามูนเลย ไปดูกันต่อเนาะทุกคน เอาข้าวเหนียวออกไว้ขยักไว้ กินกับข้าวหน่อยนี่ ถ้วยหนึ่ง เสร็จแล้วทุกคน โอ้ยร้อน ไม่ทำเยอะเอาข้าวเหนียวออก แต่ว่ากะทิมันเยอะไง กะทิก็ยังร้อนอยู่ทุกคน ราดไปเลย น้ำตาลละลายแล้วใส่เกลือด้วยนะทุกคน ราดไปให้ชุ่มๆ จริงก็ยกเทเลยประเภท ใช้ราด แค่นี้ก็พอแล้วพอกินแล้ว ทุกคนเพราะว่านึ่งแล้วก็ขยักไว้กิน เอ่อข้าวเหนียวเปล่าๆอะ ทอดไก่ด้วย ปิดฝา เจออะไร ที่ผง นี่ปิดฝาไว้ก่อนทุกคน สัก สิบนาทีค่อยมากลับดูใหม่สิบนาทีสิบห้านาที ให้มันอืด ดูดดูดเออน้ำกะทิเข้าน้ำกะทิน้ำตรงน้ำตาลเดี๋ยวค่อยมาชมกันเนาะทุกคน ชมปอกมะม่วงต่อ โอ้ยปอกยากยากมันลื่น ลูกมันใหญ่กว่าฝ่ามือ เอาวางกับเขียงมันก็ลื่น อย่างนี้เลยนี่นะ <laughs> นี่จะทุกคนปอกเสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้มะม่วง จัดเรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันลื่นแผลกแผลกแผลกนี่ให้ดูใกล้ๆเลย สวยเนาะทุกคน แต่ละลูกก็คนละสี เดี๋ยวทำข้าวเหนียวต่อ นี่ หมักไว้สิบนาทีแล้ว สิบนาทีกว่าๆเนี่ยกลับกลับข้างก่อน น้ำไม่มีแล้วเนี่ย มันดูดเข้าไปแล้ว กะพอแค่นี้ ปิดฝาต่อรออีกสิบนาที ปิดให้สนิทเลย ไม่สนิทแค่ผ้าคลุมอีก นี่จ้ะทุกคนเสร็จแล้วจ้า จัดใส่จานเรียบร้อย ไม่มีกะทิราดนะทุกคน เพราะว่ามันมันมากเลย ไม่ปกติมันต้องมีกะทิราดแล้วก็มีงาคั่วโรย แต่ว่ามันมันแล้ว ข้าวเหนียวนิดเดียวกะทิตั้งครึ่งกิโล มาทุกคนนี่ให้ดูใกล้ๆเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ นี่ที่เหลือ ลูกชายมากินไปแล้ว อันนี้ก็ตัดใส่จานโถโชว์หน่อยนี่เป็นอย่างนี้ นี่ โอเคนะทุกคน ป้าเพนไปแล้วจ้า จุ๊บจุ๊บจ้าทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ โอเคนะทุกคนป้าเพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมข้าวเหนียวมะม่วงป้าเพนจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บจ้าทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่มาทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันค่ะ